เมืองนนท์ครับ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผม ได้มารู้จักพระเจ้าและเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าในด้านการงานแล้วก็ด้านการรักษาโรค แล้วก็พระเจ้าอวยพรผมมามากมาย จนผมไม่สามารถบรรยายได้หมด แต่ก็ ผมขอบคุณพระเจ้าอีกด้านหนึ่งก็คือ ผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังใช้ผมอยู่ ที่จะให้ข่าวประเสริฐนั้นไปที่ บ้านเกิดเมืองนอนของผมหรือว่าประเทศที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็คือประเทศลาวครับ ก็ ในครบวาระครบรอบ 19 ปีครอบครัวความหวังนนทบุรีนั้นผมขอพระเจ้าอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านให้มีความสุขมีความสดชื่นมีความสมหวังมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าตลอดไปครับขอพระเจ้าอวยพร
ผมครับผมมีความภูมิใจครับผมที่พระเจ้าทรงเรียกมาแล้วก็มีผู้นำที่ดีในการสอนพระคัมภีร์นะครับซึ่งทำให้ผมได้มีความรู้มากขึ้นนะครับผมและวันนี้ก็เป็นวันเกิด ครบรอบ 19 ปีของนนทบุรีนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ แล้วก็อยากความ มุ่งหมายของผมนะครับอยากจะ ประกาศข่าวประเสริฐนะครับเพื่อที่จะนำคนมาให้ได้รับความรอดได้มากที่สุดครับผม
อยากจะอวยพรผู้นำที่รักยิ่งของเราก่อน ผู้นำรักยิ่งเนี่ยเป็นผู้นำที่ สั่งสอนเราเทศนาเราตามหลักการพระคัมภีร์ให้เราเรียนดำเนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้านะคะ แล้วก็ส่วนคริสตจักรเนี่ยมันก็อยากจะอวยพรว่าให้คริสตจักรเนี่ยเกิดผลมากมายทวีคูณยิ่งขึ้น สิ้นปีนี้ให้ทะลุเป้า200 คนเลย แล้วก็ส่วนวันเนี่ยก็อยากมีภาระใจในการรับใช้พระเจ้าร่วมกับพี่น้องทุกคนเลยนะคะ
ที่ครบรอบ 19 ปี ข้าพเจ้าอยาก มีส่วนร่วมในการถวายเรื่องที่ดิน เป็นพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพเจ้าอยากร่วม มีภาระใจร่วมถวาย
สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรความหวังนนทบุรี แล้วก็อาจารย์สมบูรณ์สุขบุญเหลือด้วยนะครับ ก็เนื่องในโอกาส ที่คริสตจักรครบรอบวันเกิดในปีนี้ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรให้คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เป็นคริสตจักรที่เป็นคำตอบให้กับคนมากมาย และเป็นพรให้กับคนในนนทบุรี เป็นคริสตจักรที่สำแดงพระเยซูคริสต์เจ้าออกไป
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรแห่งนี้นะครับคริสตจักรความหวังนนทบุรีนำโดยอาจารย์สมบูรณ์สุขบุญเหลือนะครับอยู่ภายใต้การปกคุมฝ่ายวิญญาณโดยอาจารย์พิสุนาถสินธุวงศ์นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับคริสตจักรแห่งนี้ที่นำข้าพเจ้ามาบังเกิดใหม่ ได้รับพระพรนั้นมากมายผ่านคริสตจักรแห่งนี้ข้าพเจ้าก็มีนิมิตนะครับในส่วนของด้านการนมัสการที่จะ มีส่วนในการที่จะ พันธกิจภายในจังหวัดนนทบุรีหรือว่าท้องถิ่นแห่งนี้นะครับที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าจะมีส่วนในการด้านการนมัสการที่จะขยายไปสู่ตำบลทุกหมู่บ้านที่พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์นะครับก็เชื่อว่าคริสตจักรแห่งนี้
3 4 สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรความหวังนนทบุรีที่รักยิ่งครับผมฐานะศิษย์เก่าที่นี่ ขอบคุณพระเจ้าและดีใจที่ได้มาที่คริสตจักรแห่งนี้ในวันนี้นะครับได้มารู้ว่าจะมีการฉลองครบรอบ 19 ปีนะครับบากบั่นมุ่งสู่หลักชัย ผมขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสได้มาหนุนใจพี่น้องให้กำลังใจพี่น้อง ผมรู้ว่าคริสตจักรความหวังนนทบุรีนั้น เป็นคริสตจักรที่พระเจ้าทรงตั้งไว้และพี่น้องทุกคนก็รักพระเจ้า ผมได้นำสิ่งดีๆที่ผมเคยอยู่ที่นี่ได้ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องคริสตจักรความหวังนครราชสีมาให้พี่น้องฟังตลอดเป็นประจำถึงสิ่งที่คริสตจักรความหวังนนทบุรีนั้นที่ได้สร้างผมขึ้นมาและผมก็มีส่วนร่วมในงานของพระเจ้าที่นี่ หวังว่างานของพระเจ้าที่ก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นผมดีใจและเห็นพี่น้องกำลังเข้มแข็งในพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องให้มีความสุขในงานฉลองครบรอบ 19 ปีและขอให้การเกิดผลตลอดทั้งปีนี้และปีต่อๆไปด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดี
จะเป็นปีที่ก้าวกระโดดจะเป็นปีที่จำเริญเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า
บากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เป็นวันที่ผมมีความภาคภูมิใจที่เราครบรอบ 19 ปีแห่งความหวังนนทบุรี เราตั้งใจที่จะบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย ผมเชื่อว่าเราสามารถไปสู่หลักชัยได้ ถ้าเราทุกคนร่วมใจกันเป็นเอกภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมอยากจะหนุนใจด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรม โรมบทที่ 15 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 บอกว่าขอพระเจ้าแห่งความเพียรและความชูใจ ทรงโปรดช่วยให้ท่าน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามอย่างพระเยซูคริสต์ ท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดา ของพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลาย ผมพร้อมและพี่น้อง ผมเชื่อว่าเราทุกคน จะร่วมกัน เป็นเอกภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อจะทำงานของพระเจ้าให้สำเร็จและเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างแท้จริงขอพระเจ้าอวยพรครับ
ไว้ทำได้อยู่แล้วเรามีชีวิตแค่เพียงหนึ่งหน ปล่อยให้ผ่านพ้นมันคงจะน่าเสียดาย